มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว หนึ่ง เด็กมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย โดยจัดกิจกรรมที่พัฒนาด้านร่างกาย และส่งเสริมให้เด็กมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน ผ่านกิจกรรมต่างๆดังนี้ จัดอาหารกลางวันที่หลากหลาย ครบห้าหมู่ จัดอาหารเสริมนมให้เด็กได้ดื่มนมทุกวัน ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็ก มีพัฒนาการด้านร่างกายตามวัย มีน้ำหนัก ส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สอง เด็กเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ประสานสัมพันธ์ และทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้มือกับตา ประสานสัมพันธ์ได้เหมาะสมกับวัย โดยผ่านกิจกรรมต่างๆดังนี้ ให้เด็กได้เดินต่อเท้าไปข้างหน้า เป็นเส้นตรง การกระโดดสองขา การกระโดดขาเดียว การวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวาง การรับลูกบอล ผ่านการจัดกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อส่งเสริมให้เด็กสามารถเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ประสานสัมพันธ์ และทรงตัวได้เหมาะสมกับวัย ให้เด็กได้ฝึกใช้กรรไกรตัดกระดาษ ขีดเขียนรูปภาพ การร้อยวัสดุต่างๆ ผ่านการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ หรือมุมเสริมประสบการณ์ มุมศิลปะ เพื่อส่งเสริมให้เด็ก ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้มือกับตา ประสานสัมพันธ์ได้เหมาะสมกับวัย ส่งเสริมเด็กเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ ประเภท การปั้นดินน้ำมัน และการสร้างภาพ ด้วยการฉีก ตัด ปะกระดาษ เพื่อส่งเสริมให้เด็กใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้มือกับตา ประสานสัมพันธ์ได้เหมาะสมกับวัย จัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน เช่น กิจกรรมกีฬาสี ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้เด็กเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ประสานสัมพันธ์ และทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก ใช้มือกับตาประสานสัมพันธ์ได้เหมาะสมกับวัย สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สาม เด็กดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายและช่องปาก ช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมตามวัย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็ก รู้จักดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายและช่องปาก สามารถช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมตามวัย ผ่านกิจกรรมต่างๆดังนี้ จัดให้เด็กได้แปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวัน เด็กได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากจากโรงพยาบาลชลประทาน กำหนดกิจวัตรประจำวันให้เด็กมีทักษะการช่วยเหลือตนเอง ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้เด็กดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายและช่องปาก ช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมตามวัย สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สี่ เด็กรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้อย่างหลากหลายชนิด จัดให้เด็กรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย โดยการจัดเมนูที่หลากหลาย และได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ รวมถึงส่งเสริมให้เด็กได้ดื่มนมทุกวัน มีการกำหนดหน่วยการเรียนรู้ จัดประสบการณ์สำคัญให้เด็กได้เรียนรู้ ผ่านหน่วยการเรียนรู้อาหารดีมีประโยชน์ ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้หลากหลายชนิด สูงกว่าค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ห้า เด็กเล่นทำกิจกรรมและปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างปลอดภัยได้เหมาะสมตามวัย โดยการปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกันในการเล่นและทำกิจกรรมต่างๆ ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กเล่นทำกิจกรรมและปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างปลอดภัยได้เหมาะสมตามวัย สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ โรงเรียนคลองเกลือ จัดกิจกรรมให้เด็กบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กำหนดหน่วยการเรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านหน่วยการเรียนรู้ ได้แก่ หน่วยการเรียนรู้ตัวเรา หน่วยการเรียนรู้หนูทำได้ หน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อน หน่วยการเรียนรู้รักเมืองไทย หน่วยการเรียนรู้ชุมชนของเรา และจัดกิจกรรมทางศาสนาให้เด็กและผู้ปกครองร่วมทำบุญตักบาตร ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กสามารถบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อม และสิ่งต่างๆ สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สอง เด็กมีความสามารถในการคิดรวบยอด มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ สามารถสังเกต จำแนกสิ่งของ และเปรียบเทียบจำนวน เข้าใจมิติสัมพันธ์ของพื้นที่ เวลา และเรียงลำดับเหตุการณ์ คิดแก้ปัญหา ตัดสินใจแก้ปัญหาในเรื่องง่ายๆได้ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ได้แก่ จัดโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย กำหนดหน่วยการเรียนรู้ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านหน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หน่วยการเรียนรู้ปริมาณและน้ำหนัก หน่วยการเรียนรู้สนุกกับตัวเลข รวมถึงการบูรณาการเข้ากับกิจกรรมอื่นๆ การดำเนินงานที่เด่นที่เป็นแบบอย่างที่ดีหรือ best practice ได้แก่ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กมีความสามารถในการคิดรวบยอด มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ สามารถสังเกต จำแนกสิ่งของ และเปรียบเทียบจำนวน เข้าใจมิติสัมพันธ์ของพื้นที่ เวลา และเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ ในการคิดแก้ปัญหา ตัดสินใจแก้ปัญหาในเรื่องง่ายๆได้ สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สาม เด็กสามารถสร้างผลงานตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมต่างๆดังนี้ จัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จัดมุมเสริมประสบการณ์ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้วาด ได้ใช้สีตามจินตนาการ หรือมุมศิลปะ ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กสามารถสร้างผลงานตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร หนึ่ง เด็กสามารถฟัง พูด สื่อสาร โต้ตอบ ตั้งคำถาม เล่าเรื่องต่อเนื่องได้ แสดงความคิดเห็น สื่อความหมาย บอกความต้องการด้วยคำพูดและท่าทาง ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ จัดโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อช่วยกระตุ้นให้เด็กตั้งคำถาม แสดงความคิดเห็น จัด จัดกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โดยครูเจ้าของภาษา ให้เด็กฝึก ฟัง พูด สื่อสาร ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้เด็กสามารถฟัง พูด สื่อสาร โต้ตอบ ตั้งคำถาม เล่าเรื่องต่อเนื่องได้ แสดงความคิดเห็น สื่อความหมาย บอกความต้องการด้วยคำพูด และท่าทาง สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สอง เด็กสามารถอ่านภาพ สัญลักษณ์ ใช้หนังสือ รู้จักตัวอักษร และอ่านเบื้องต้นได้ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กได้อ่านภาพ ใช้หนังสือ และรู้จักตัวอักษร ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่บูรณาการ เพื่อให้เด็กได้รู้จักตัวอักษร จัดมุมเสริมประสบการณ์ ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ใช้หนังสือ อ่านภาพ หรือมุมรักการอ่าน ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้เด็กสามารถอ่านภาพ สัญลักษณ์ ใช้หนังสือ รู้จักตัวอักษร และอ่านเบื้องต้นได้ สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สาม เด็กสามารถวาด ขีดเขียนคำ ตามลำดับขั้นพัฒนาการ โรงเรียนคลองเกลือ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กวาดภาพ ขีดเขียนคำ ตามลำดับขั้นพัฒนาการ ผ่านกิจกรรมต่างๆดังนี้ จัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จัดมุมเสริมประสบการณ์ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้วาด ได้ขีดเขียน หรือมุมศิลปะ ผลจากการดำเนินงาน ส่งผลให้เด็กสามารถวาด ขีดเขียนคำ ตามลำดับขั้นพัฒนาการ สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสี่ เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ หนึ่ง เด็กมีความสุข ร่าเริง แจ่มใส รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม และมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีความสุข ร่าเริง แจ่มใส รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม และมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น ผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ จัดกิจกรรมให้เด็กได้พูด ได้แสดงออก จัดกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ให้เด็กได้แสดงท่าทาง จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในรูปแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมให้เรียนรู้โดยลงมือทำ ซึ่งสามารถแฝงการแสดงออกทางอารมณ์ของเด็ก จัดกิจกรรมศิลปะ ให้เด็กได้แสดงออกผ่านงานศิลปะ และพูดเล่าเรื่องแสดงความคิดเห็น ความรู้สึกของตนเองผ่านงานศิลปะ จัดกิจกรรมเสรี เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น จัดกิจกรรมกลางแจ้ง เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น จัดกิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน เพื่อส่งเสริมให้เด็กแสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กมีความสุข ร่าเริง แจ่มใส รู้สึกมั่นคง ปลอดภัย แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม และมีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สอง เด็กมีความมั่นใจ กล้าพูด กล้าแสดงออก รู้จักยับยั้งชั่งใจ อดทนในการรอคอย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กมีความมั่นใจ กล้าพูด กล้าแสดงออก ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรม English Today กิจกรรมให้เด็กมีส่วนร่วมในการแสดงความสามารถในวันสำคัญต่างๆ เช่น มีส่วนร่วมในการแสดงวันภาษาไทย วันแม่ วันเด็ก วันคริสต์มาส เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีความมั่นใจ กล้าแสดงออก จัดเกมการศึกษาที่ต้องใช้สมาธิ ให้เด็กได้เล่นในมุมเสริมประสบการณ์ เพื่อฝึกความอดทน กำหนดกิจวัตรประจำวันให้เด็กรู้จักอดทนในการรอคอย เช่น การเข้าแถวรอรับสิ่งของต่างๆ ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กมีความมั่นใจ กล้าพูด กล้าแสดงออก รู้จักยับยั้งชั่งใจ อดทนในการรอคอย สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สาม เด็กมีความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้เหมาะสมตามวัย ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้สมวัย โดยผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมวันภาษาไทย วันอาเซียน วันวิทยาศาสตร์ วันคริสต์มาส วันเด็ก โดยให้ความร่วมมือ สวมเสื้อผ้าตามธีมงานที่กำหนด จัดกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อให้เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลภายนอก สามารถแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ได้จริง ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กมีความสนใจ และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้เหมาะสมตามวัย ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ตามวัย สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม หนึ่ง เด็กยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นผู้นำผู้ตาม สามารถแก้ไขข้อขัดแย้ง ปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนดได้ โดยผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะ ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เป็นผู้นำและผู้ตาม ภายใต้ข้อตกลงของกิจกรรม กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้รูปแบบกลุ่ม ตามความเหมาะสมของกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักทำงานร่วมกับเพื่อน รู้จักยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล และมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน โดยอยู่ภายใต้ข้อตกลงของกิจกรรม กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ทำงานกลุ่ม เพื่อส่งเสริมให้เด็กรู้จักทำงานร่วมกับเพื่อน รู้จักยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล และมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน โดยอยู่ภายใต้ข้อตกลงของกิจกรรม กิจกรรมเสรี ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นร่วมกับเพื่อน ภายใต้ข้อตกลงของการเล่นมุมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นร่วมกับเพื่อน ได้แสดงออกถึงความเป็นผู้นำผู้ตาม โดยอยู่ภายใต้ข้อตกลงของกิจกรรม กิจกรรมเกมการศึกษา ที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นร่วมกับเพื่อน โดยอยู่ภายใต้ข้อตกลงของกิจกรรม จัดโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกับผู้อื่น และปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนด ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นผู้นำ ผู้ตาม สามารถแก้ไขข้อขัดแย้ง ปฏิบัติตามข้อตกลงที่กำหนดได้ สูงกว่าค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด สอง เด็กมีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความเมตตา กรุณา เห็นใจผู้อื่น รู้จักแบ่งปัน มีวินัยในตนเอง มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น โดยผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ กำหนดกิจวัตรประจำวันให้เด็ก มีทักษะการช่วยเหลือตนเอง เช่น การเก็บที่นอนด้วยตนเอง การรับประทานอาหารด้วยตนเอง กำหนดกิจวัตรประจำวันให้เด็กมีวินัยในตนเอง เช่น เก็บของใช้ของตนเอง เก็บของเล่นเข้าที่เป็นต้น กิจกรรมแบบกลุ่มตามความเหมาะสมแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็กมีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความเมตตา กรุณา เห็นใจผู้อื่น รู้จักแบ่งปัน มีวินัยในตนเอง มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด สาม เด็กมีความภาคภูมิใจในการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชน และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคม โดยผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆดังนี้ การเข้าร่วมกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการปฏิบัติตน เป็นสมาชิกที่ดีของสังคมในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ส่งเสริมให้เด็กปฏิบัติตามข้อตกลงของห้องเรียน กำหนดหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชน และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคม ได้แก่ หน่วยการเรียนรู้ ครอบครัวของหนู หน่วยการเรียนรู้ ชุมชนของเรา หน่วยการเรียนรู้ รักเมืองไทย หน่วยการเรียนรู้ วันเฉลิม ผลการดำเนินงานส่งผลให้เด็ก มีความภาคภูมิใจ ในการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชุมชน และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคม สูงกว่าค่าเป้าหมายตามที่โรงเรียนกำหนด การดำเนินการตามข้อเสนอแนะ จากการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่สี่ โรงเรียนคลองเกลือ ได้ดำเนินการตามข้อเสนอแนะ ของคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่สี่ ดังนี้ ด้านคุณภาพของเด็กปฐมวัย หนึ่ง ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา ให้มีความคิดรวบยอด เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์การเรียนรู้ กล้าแสดงออก สามารถพูดโต้ตอบ เล่าเรื่อง และอธิบายผลงานตนเองได้ ด้วยการจัดกิจกรรม โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อช่วยกระตุ้นให้เด็กได้ตั้งคำถาม ได้แสดงความคิดเห็น นำเสนอผลงานของตนเอง สอง ส่งเสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษอย่างต่อเนื่อง และทักษะการลงมือทำให้เกิดผลงานของตนเอง โดยการให้เด็กได้เรียนรู้ทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ กับครูเจ้าของภาษาโดยตรง ผ่านกิจกรรม English Today สาม ส่งเสริมการรักการอ่าน โดยในทุกห้องเรียนจัดให้มีมุมส่งเสริมรักการอ่าน เพื่อกระตุ้นให้เด็กสนใจและเกิดการอยากเรียนรู้มากขึ้น